ป๋านี่เร็ว เร็วเร็วหาป๋าเร็ว
เอาบูเก็บเข้าบ้านก่อนไหม
บูบูไปบู
เอาพี่บูเก็บเข้าบ้านก่อนไหม
ไปเข้าบ้านมาบูบู ไปไปดอลล่าดอลล่ามา ดอลล่ามาเร็ว
<laughs>
แอนว่าไงลูก ก็บอกใกล้บูเฮีย เอามือมาก่อนบูให้ป๋าก่อนสำคัญ ดิสเอ็นไอ้พวกมา โอเคสองมือ ไหนไหนไหน จุบมือก่อนจุบก่อน จุบก่อน เอา มานี่มานี่มานี่ มาจับ เดี๋ยวนะมานี่ก่อนนะมานี่ก่อนลูก
พี่จุกมาน่ะ มีปิดปิดอ่ะปิดปิดโชว์ปิดปิดปิดโชว์เอาปิดปิดให้ป๋าดิลูก ปิดปิดให้ป๋า ขอมือหน่อยนะลูก ขอเบาๆนะคะพี่แอน
โอเคขนมไปลูกขนมขนม
มีขนมไหมมีขนมไหมพี่ป๋า
ขนมให้น้องแล้ว
โอ้โห น้องมากินทางนี้ลูกมาที่เตียงนี่มา
มานี่เลย
มาที่เตียงกับแม่เร็ว
แอนมานี่เร็ว
เร็วเร็ว
นี่เร็วแอน นี่
ไหนมีขนมไหม
แอนมานี่เร็ว
มีขนมอีกไหม
กระโดดแล้วมาหาป๋ากอดก่อน
กอดเบาๆนะกอดเบาๆเรากอดแบบรักกันเบาๆนะพี่แอน
กอดก่อนกอดเลย กอดกันรักกันรักกันรักกัน
รักกันเบาๆรักกันเบาๆนะครับ รักกันเบาๆนะครับ
เดี๋ยวไอ้ขนมอยู่แล้วลูก
รักกันเบาๆเอาขนมไหม
รักกันนะ
รักเบาๆวันนี้รักเบาๆโอ้โห ขนมเยอะเลยนะพี่แอน ขนมเยอะเลย กินนมกินนม
เห็นไหมรักไหมล่ะรักป๋าไหมล่ะ
รักป๋ารักแม่ด้วยนะ
พอแล้วแล้วลูกนะแล้วเดี๋ยวหมดแล้วหมดแล้วไม่ดีแล้ว
มีสองอันเบาๆนะลูกนะ
เบาๆ โอเค
เบาๆอื้อเบาๆ
ครับเดี๋ยวป๋าหามาให้นะน้องนะโอเคครับเดี๋ยวป๋าหามาให้
พี่ป๋าหาให้น้องหน่อย
เดี๋ยว